อาทิตย์ไปที่สนามเฉลิมพระเกียรติบางมดครับมาชมเกมแข่งขันปุ๋ยรุ่งอรุณลีกโซนกรุงเทพนะครับ แมตช์ที่ สิบสอง ครับ วันนี้บางกอกเอฟซีครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของบริเวณสมุทรปราการครับ เจ้าบ้านบางกอกเอฟซียังนำเป็นทีมจ่าฝูงอยู่นะครับ สิบเอ็ด นัดมีอยู่ สามสิบเอ็ด คะแนนรับการมาเยือนของบริเวณสมุทรปราการเนี่ยพวกเขา อยู่อันดับที่ สิบสอง นะครับซ้ายไปขวา เกมเริ่มครับ สยะวางยาวขึ้นหน้ามา ถูกดักได้บอลจังหวะสองเป็นบางกอกซิบ่งหนุนกันไปไปบาลืบ หรือจังหวะแล้วป้ายกลับมาที่วรพจน์ วรพจน์ให้มาบรรลือครับ ขวาเปิดของบรรลือจังหวะแรกลูกนี้ บอลมาถึงกันแล้วเลือกซัดเองลูกนี้โอกาสอีกครั้งหนึ่งของเจ้าบ้านครับ สยะเปิดโค้งเข้าไปกับไปโทษทีได้โบงแล้วลงตัวเอารับไม่อยู่ปัดไม่พ้นเอาเรียบร้อยเลยครับแม่ประตูแรกมาแล้วครับแล้วก็เป็นวรพจน์สมสร้างครับ ทำประตูให้กับบางกอกซีขึ้นนำแล้วครับตั้งแต่นาทีที่ ห้าของเกมครับ โอ้โหจังหวะจะได้ก็ได้เลยครับ กรุยมูฮัมหมัดซอนและนี่ต้องบอกว่าพลาดเองครับ จังหวะ ป้องกันไม่แรงดูภาพช้าอีกครั้งนะครับจังหวะเปิดเข้าไปของสยาคุจิมะ โดนไม่แรงเท่าไหร่นะครับบอลตกพื้นแล้วเนี่ยครับไปรับหลุดแล้วเจ้าตัวพยายามจะควักมาจังหวะจะควักมันก็ไม่ทันแล้วครับ แทงมาทางขวาที่คาร์ลอสเซเดโร ดึงหาจังหวะอยู่ เปิดด้วยซ้ายย้อนกลับมา ถึงบอลด้วยแล้วซัดลูกนี้ เกือบได้แล้วครับ แล้วบอลยังไม่ออกด้วยจังหวะ แย่งกันไม่ฟาวด้วยครับ บอลลือบอลลือบอลเพื่อนบอลลือเปิดมาจังหวะนี้ถึงก่อนไหมเอาแล้วก็เรียบร้อยเลยครับ โดนบังเหลี่ยมอยู่แน่แต่ จังหวะวิ่งอ้อมมาแซงแตะถึงบอลก่อนแล้วก็ได้ซัดจ่อเข้าไปเลยครับ วชิรวุฒิผู้ดีทิพย์ครับ บอลของบริเวณสุดประการ ออกมาที่อุกฤษอุกฤษอุกฤษได้ลากจี้โดยโกชิอุกฤษอุกฤษ อุกฤษลากเข้าไปแล้วได้วางโอ้โหจังหวะซัดด้วยขวาลูกนี้หลุดออกไปเยอะเลยครับ แล้วจังหวะพาบอลขึ้นลุยไปเองบ้างเซตะเซตะเกี่ยวไปใจนั่นเซตะมีความเร็วเซตะโอ้โหสุดท้ายโกชิพุทธศิลป์ ให้เป็นสกัดที่ลูกบอลนะโอ้โหจังหวะ เสียบสุดท้ายของโกชิคุโบะโกชิเปิดยาวมาที่วงวัดครับแต่คาร์ลอสเซโดถึงบอลก่อน แล้วอืมพยายามจะเข้าสกัดไม่โดนหลุดไปได้แล้วผ่านมาลูกนี้มีไกลหรือเปล่า แต่งจังหวะหาเหลี่ยมอยู่แล้วซัดที่ขวาโอ้ คือ ทุกเวลาครบแล้วนะครับครึ่งแรก แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันช่วงครึ่งแรกครับเป็นบางกอกซีที่นำบริเวณสมุทรปราการอยู่สองต่อศูนย์นะครับ บอลของทางด้านนพรัตน์ นพรัตน์ลากไปเลือกซัดเองปลายเท้าอืมคนนี้ ตรงตัวของณัฐพลทองพุ่ม มาลือป่านลูกนี้โอ้โห โดนขาเต็มเลยครับ วรกรให้วงวัด วงวัดถึงเกาะแล้วจังหวะเข้าช้าลูกนี้ รับไปเหลืองไปครับรัฐภูมิล้นเหลือเพิ่งเปลี่ยนลงสนามไปนะครับโอ้จังหวะเข้าช้าไปสักครู่ คือเพื่อนๆก็ต้อง drop อารมณ์ของทางด้านวงวัดด้วยนะครับคือ อืมน่าจะมี สยะเปิดโค้งไปคนนี้ วิ่งตัวเปล่ามามงแล้วครับโอ้โหโดนหักไปนิดเดียวครับ ผู้ชนกผู้ชนกจะแหวกตรงกลางเลยครับผู้ชนกใกล้ๆครับผู้ชนกยังคลองมันได้ผู้ชนกป้ายไปทางขวา จังหวะของปีพงศ์ปีพงศ์ตัดเข้าตรงกลางแล้วซัดด้วยนี้โอ้โหติดเซฟครับแม่ เปิดเปลี่ยนมาจังหวะ ติดทางนั้น เอาแล้วบอลที่กองนั้นสยะซัดนี่ติดเซฟโอ้โหประตูที่สามยังไม่ได้ครับ สยะเปิดไปจุดเดิมได้บวกลูกนี้ได้เรียบร้อยเลยครับโอ้โห ก็พยายามเปิดไปซ้ำๆตรงจุดนั้นเลยครับโอ้โหนี้ประสบผลสำเร็จแล้วครับ ประตูที่สามของบางกอกซีแล้วก็เป็นคาร์ลอสเซโดโดลิมาครับ เอาจนได้ครับพาบางกอกซีเก็บนำไปสามต่อศูนย์ เป็นประตูที่สิบของเจ้าตัวในฤดูกาลนี้ด้วยนะครับ ดูจังหวะเปิดเข้าไปของสยาครับ พยายามเปิดไปที่จุดเรนแถวสอง ตรงนั้นเลยครับโอ้แต่คนนี้นี่คาร์ลอสเซโดโดนี่ ไม่มีตัวประกบเลยครับโอ้มีเวลาถอยมาบ่ง นิดนึงด้วยนะครับ แล้วก็พาทีมขยับนำเป็นสามต่อศูนย์ อ่ะตัดมาดูจังหวะเกมไปก่อนครับ พลิกหนีไปได้จังหวะเปิดได้เสียลูกนี้ บอลย้อนได้เปเลยนิดโอ้โห เรียบร้อยเลยครับจังหวะแปรสุดงามของพัฒนพลคำสุขครับ โอ้ยิงมุมอย่างนี้ก็ต้องบอกว่า สุดปัญญาป้องกันเลยครับประตูที่สี่ของบางกอกซีในเกมนี้ครับ ดูจังหวะป้ายกลับมาของทางด้านวิเชียรพลประสาทครับโอ้มีพื้นที่มีเวลาแล้วเจ้าตัวนี้ ตั้งเท้ารอแล้วก็โอ้โหแปรเสียบมุมนี้ ยังไงก็ไม่ทันเลยครับ เปิดคนนี้ลึกมาเสาสองโหมกกลับไปโอ้โหเจ้าเสาไปยิงด้วยกันโอ้โหยิงอีกครั้งหนึ่งไม่ได้ครับแต่ อังกฤษ ย้อนหลังกลับมาบริการบริการ เลือกซัดไหลเองเลยครับบอลตกพื้นตรงตัวนัทพงศ์เซจีนะครับโอ้ลงสนามมาต้องถือว่าหายไปจากเกมเหมือนกันครับโอ้เอาแล้วจังหวะนี้ได้แล้วคิมคิมได้ลากเข้าไปเลือกยิงเองเลยครับโอ้โห แล้วนะครับ แล้วก็โบนัสการแข่งขันครับบางกอกซีครับเปิดบ้านเอาชนะบริเวณสมุทรปราการไปได้สี่ต่อศูนย์นะครับ ทำให้พวกเขาเก็บเพิ่มอีกสามคะแนนครับ